เปิด ทำไมไม่ได้ครับ ไม่รับลูกค้าเหรอครับ
จะนอนที่ไหนอ่ะ
นอนที่นี่
ไม่มีห้องนอน
อยู่ในช่วงเก็บงานแล้วก็ทำความสะอาดนะฮะ กลับมาบึง
เดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวคันมองมาเปิดเขียนดิ
สอบเพิ่นกลับมาบึงของเพิ่น ตอนนี้ก็เก้าอี้นี่เก้าอี้ในส่วนของล็อบบี้ครับ พี่โอครับขอดูก่อนหนึ่งห้องได้ไหม ขอดูก่อนห้องห้องที่เราเซ็ตของ มีโอกาสไปพักเรื่องมามาได้ครับสารคามเราไม่ใช่แค่เป็นเมืองนักศึกษาเฉยๆหลายคนก็จะมองว่าสารคามไม่ใช่ยัง บ่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าคือทุกมือนี่พัฒนาแล้ว สารคามก็มีที่เที่ยวนะครับหลายๆที่ที่เป็น เกี่ยวกับศาสนานะครับ นี่เลยครับมาตั้งใจมาเดอะบอสกินโลด ช่วงเปิดฤดูกาลเดี๋ยววันที่เก้าวันที่เก้าก็จะเริ่มเปิดนี้นะฮะก็จะเป็น ห้องตัวอย่างที่เราจะมาบีบพนักงาน นะครับมาบีบพนักงาน ผ้าม่านก็มาติดพรุ่งนี้ครับพอดีเราทำความสะอาดเสร็จ นะเราก็จะมีมินิบาร์เล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเก้าอี้แบบมินิมอลสวยๆ นะครับ มีต้นไม้ Good morning ตู้ ข้างเตียงแบบมินิมอลนะครับ เตียงแบบ king size นะฮะไซส์ใหญ่แล้วก็มี topper ด้วยนะครับเป็นเตียงที่มี topper ด้วยนะครับทุกคน ครับผมมีห้องน้ำชั้นที่หนึ่งครับ ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สวยงาม สวยไหมครับนี่ห้องน้ำชั้นที่หนึ่งนะครับ จะมีแก้วในห้องน้ำให้ด้วยครับผม ยังทำความสะอาดไม่ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็ ก็คือแบบ เอ่อเริ่มที่จะจัดของเข้าห้องนะฮะแล้วก็เก็บฝุ่นดูดฝุ่นอย่างประมาณนี้แล้วก็จะคลีนคือ ทำความสะอาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นรูปดอกสะแบงสวยงาม ครับ รูปดอกสะแบงดอกใหญ่ เริ่มต้นราคาตอนนี้ก็ยังคือคือเรื่องราคานี้มันจะเป็น มันสิมีเป็นแพ็กเกจเป็นโปรแกรม แต่ละวันก็จะราคาไม่เหมือนกันนะครับ ต้องคอยติดตาม ตัวเอง
โดนออกไป
อะไร เบาพื้นดิ พา ลูกบ้านดูห้องไหนครับอันนี้คือก็คือยังไม่ได้สมบูรณ์นะแต่จะให้ดูก่อน ก็จะออกมาประมาณนี้
นี่มีปลูกต้นไม้ สวย กำลังติดจอยแล้ว
ครับ
พอบอกว่าสิว่ากินเขาแรกแต่ว่าสื่อกินไปมาแล้ว ให้ดูนะพี่ดูแล้วไม่ใช่หรอคะ
ครับ นี่ก็จะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้เนาะแต่พรุ่งนี้เขาพรุ่งนี้เขาจะมาติดตั้งแล้วมีทีวีทีวีใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ สุดท้าย เนียนฟิลเตอร์ไหมนี่
มี ครับ
ไม่ได้อาบน้ำนะคะน้ำก็จะมาหน่อย ก็ ก็เตียงก็คือแบบการันตีเลยว่ามันมันนุ่ม ฮะเตียง อันนี้เป็นห้องตัวอย่าง
ครับ อ๋อ
ขามันไม่แน่
ไม่ไม่ไม่ใช่ ยางตรงนี้มันต้องเช็คมันต้องให้เขามาเช็ค ยางยางไส้เตียงอ่ะมันมีอยู่ แต่แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ติดถ้ามันมันมียางก็สิบดัง
ก็ยังไม่ไม่ไม่สำเร็จหมายหมายถึงว่าที่มันยังเปิดไม่ได้เนี่ยเพราะมันต้องเช็คอะไรหลายอย่างนี่แหละ
มันละเอียดมันเยอะเนาะสี่สิบกว่าห้อง
ใช่มันมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแบบเฮ้ยมันเสร็จแล้วมันต้องรีบใจเย็นนะคะแฟนคลับสำหรับใครที่อยากจะ
จอง
จองคือตอนนี้ ก็ มีแบบ ประมาณว่าหลังไมค์แบบเอาไว้ให้หน่อยนะอะไรเงี้ยก็เยอะแล้วส่วนใครที่ไม่ทันก็ สำหรับไม่ทันวันวันเปิดวงนะคะวันเปิดวงยี่สิบสี่อ่ะ เออก็ก็ ก็ไม่เป็นไรวันต่อต่อไปก็ยังมีนะคะ
ครับ
ยังไงก็ได้พักแน่นอนนะก็ไม่ใช่ว่ามันจะเต็มทุกวันหรอกเนาะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วเอ่อคือการจองเนี่ยมันจะมีโปรแกรมซึ่งโปรแกรมเขาจะเริ่ม on วันที่เก้า
ใช่
วันที่เก้าวันที่เก้าถ้าใครจะจองเปิดวงก็คือทักไปที่เพจเลย
คือใช่ค่ะแต่ถ้าแต่ถ้าแบบสมมติว่าอันบอยจองให้แม่แน่
มี ไลน์ Official ด้วย ผมกับแอนเนี่ยสิบ่รู้เรื่องเรื่องการจองห้องเด้อครับ
โทรมาเนี่ยคือ แม่ จองก็สามารถจองให้ได้
เพราะเพราะว่ามีคนทำงานที่ที่ดูแลตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ คือมันต้องเข้าระบบเขานะคะทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นถ้าแม่อยากจะรีบจองเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้อยู่แล้วว่าจวนจะจะจองตรงไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวมีรายละเอียด
เดี๋ยวดูข้างหลังห้องนะครับ
เป็นระเบียง นี่เปิดออกมาก็จะพบกับนะคะธรรมชาติ
โล่ง
ต่างๆก็จะมีต้นไม้นะคะแล้วก็มียุงบ้างเนาะตามสถานการณ์ตามสภาพ
เดี๋ยวจะได้พ่นยุ่งอยู่
ใช่
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันเป็นที่โล่งเพราะว่ามันไม่บอเป็นป่าครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ เปิดไฟได้ไหมอะ
เปิดแล้วไง
กระจกส่องแล้วสวยค่ะบอกเลย
กระจกมันเป็นกระจกห้ามิล มันก็เลยแบบ
อยู่เตียงนอนก็ส่องได้นะคะ
<laughs> เขาจะไปส่งทำอะไรเตียงนอนของตัวเอง
บางที่เขาติดกระจกไว้ข้างบน
โอ้ยมันคนละ feel วันนี้เขาเพื่อพักผ่อน
อันนี้แบบว่า
เออ
อะไรที่เราก็เห็นเนาะ เดี๋ยวไปตื้นแบบ